สวัสดีครับเลยครับวันนี้นะครับผมก็จะมา ซ่อมนะครับเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยครับอันนี้จะเป็นหลอดไฟของเอ่อเป็นเครื่องดูดควันนะนะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับผมแล้วแต่รอบเส้นรอบวงแต่อันนี้เส้นรอบวงจะอยู่ที่เอ่อ หกจุดเก้า มิลลิเมตรนะประมาณเจ็ดเซนนะครับผมนะครับแต่เนี้ยปัญหาที่เจอคือเนี่ยครับ จะสังเกตว่าดวงไฟมันหรี่นะครับมันไม่ได้สว่างแบบติดขึ้นมานะครับเนี่ยหลอดมันเสื่อมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะเปลี่ยนข้างในกันดูนะครับผมนะครับส่วนวิธีการถอดเจ้าหลอดนี้ก็ง่ายมากเลยนะครับ บนบนบนเครื่องดูดควันนะครับมันจะมีถ้ารุ่นที่เป็นกระจกเนี่ยมันก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับอยู่ข้างบนกระจกนะเราไขออกเอาน็อตออกแล้วก็สไลด์ตัวกระจกมาก็จะเห็นโคมแล้วแล้วก็กดโคมออกมามันก็จะหลุดมาเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ถอดปลั๊กออกมาแบบนี้นะ นะครับส่วนรุ่นที่เป็นฝาปิดเหล็กก็ทำเหมือนกันนะครับผมนะครับพอถอดออกมาได้แล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมใครจะเปลี่ยนยกโคมก็ได้แต่ผมไม่เปลี่ยนนะนะครับยกโคมเนี่ยถ้าไปเบิกศูนย์รู้สึกจะอันละหกร้อย เจ็ดร้อยได้นะคือผมไปเจอหลอดนะครับหลอดของ แอล อี ดี ข้างในเนี่ยซึ่งหลอดหนึ่งเนี่ยตกประมาณสามบาทเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะสั่งมาเปลี่ยนนะแต่นี่คือผมให้ดูก่อนนะครับนี่คืออาการที่มันเป็นอยู่นะ นะครับเป็นทั้งสองดวงเลยคือหลอดมันเสื่อมครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในนะแต่ภาค driver เขาไม่น่าเสียนะอันนี้จะเป็น โคมไฟที่ใช้ไฟนะครับสิบสองโวลต์นะเนี่ยครับเขาจะเขียนไว้อยู่ว่าสิบสองโวลต์แล้วก็ หนึ่งจุดห้า วัตต์นะครับ power นะครับก็คือกำลังไฟต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า นะเราเอาไฟไปจ่ายได้นะครับผมนะครับ อันนี้ปุ๊บนะครับคือกินไฟนิดเดียวอะนะครับผมก็ต่อไฟอันนี้คือผมเอา สิบสองโวลต์นะไฟสิบสองโวลต์มาต่อนะครับเนี่ยครับอันนี้ยิ่งหรี่เลยหนักเลยนะครับอันนี้อันนี้ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยหรี่นิดเดียวเองนะครับ แทบแทบไม่สว่างเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาถอดข้างในกันดูเอาตัวนี้ก็ได้ถอดข้างในกันดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็จะเปลี่ยนยังไงนะครับผมนะฮะ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูนะครับว่าข้างในเขาเป็นยังไงนะครับแล้วหลอดเป็นแบบไหนนะครับ แกะน็อตก็มีแค่สี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดมาซ่อมนะครับประหยัดไปหลายร้อยนะครับถ้าเปลี่ยนสองตัวก็เกือบพันนะนะเพราะว่าเจ้าเครื่องดูดควันเนี่ยบางตัวเนี่ย เราไปซื้อเป็นชุดมาเนี่ยมันก็แปดเก้าพันแล้วนะซึ่ง จะปล่อยให้มันเสียมันก็เสียได้ของเนาะก็เลย แกะมาแล้วไหนๆก็ เอามาดูอ้าวพอดีว่าเห็นมีหลอด แอล อี ดี นะครับผมนะครับพอเราเปิดฝาปิดขึ้นขึ้นมานะครับเราจะเห็นข้างในนะ อันนี้คือเป็นอะไหล่เขาทั้งหมดนะครับ ตัวมันมีแค่นี้เองนะครับแค่นี้นะครับอันนี้คือเป็นวงจรของเขานะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ที่มันมีปัญหาก็คือไอ้เจ้าหลอดนี้นะครับเราแกะมาดูก่อนนะครับแล้วดูภาควงจรหรือว่า driver ของเขาเนี่ยดูซิว่ามันมีรอยไหม้หรือว่ารอยที่แบบ ไอ ซี ระเบิดอะไรไหมอันในกรณีอย่างเงี้ยคือผมมองแล้วมันไม่ไม่มีนะผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมจะสั่งเฉพาะตัวหลอดเนี้ยมาเปลี่ยนนะครับหลอดก็จะมีสองสีนะจะมีสีเหลืองนะครับกับสีขาวนะ หกพันห้าร้อย เค นะครับผมนะครับก็ผมสั่งมาสองแบบก็คือเป็นหนึ่งวัตต์กับสามวัตต์นะครับแต่ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสามวัตต์ไปเลยนะเพราะว่าอันเนี้ย มันเป็นหนึ่งอ่ามันเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยน หนึ่ง วัตต์ก็ได้นะครับ มันก็สว่างเหมือนกันนะครับ ก็จะประหยัดไฟอีกนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรารออะไรมาแล้วเราก็มาเปลี่ยนนะครับผมนะครับ เนี่ยครับ เจ้าตัวเนี้ยที่มีปัญหาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้ของมาส่งแล้วนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของหลอดไฟนะครับ ที่ผมสั่งมา สิบ หลอดเนี้ย ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็ตกเฉลี่ยแล้วหลอดละประมาณ สองจุดห้า ผมให้ สาม บาทนะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะ นี่นะครับ ขั้วนะครับเอ่อตัวหลอดไฟเนี่ยครับเขาจะมีขั้วนะ ให้เราสังเกตนะครับ สังเกตดีๆนะที่ขาตรงเนี้ยมันจะมีขีดอยู่ อันนี้เป็นขีดขีดเดียวก็คือเป็นลบ แล้วถ้าเกิดด้านที่ตรงขาเนี้ยเป็นขีดแล้วก็เป็นเครื่องหมายบวกก็คือด้านเนี้ยเป็นบวกนะครับ หลอดเนี่ยมันจะมี mark อยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าหลอดไหนอ่ะที่ไม่มี mark นะ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะมีหมดนะ เนี่ยครับ นี่ก็มีขีดลบอยู่ตรงนี้นะ แต่มีตรงนี้แค่ข้างเดียวนะ ข้างบวกไม่ได้เขียนก็คือรู้กันนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นลบฝั่งหนึ่งต้องเป็นบวกนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางหลอดนะครับ เราก็ต้องวางให้ถูกขั้วนะครับผมนะครับ อย่างอันเนี้ยขั้วลบอยู่ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอา ด้านลบนะครับ ไว้ข้างซ้ายนะครับ อย่างนี้นะ แต่ก่อนที่เราจะใช้งานเดี๋ยวเรามา test หลอดกันดูก่อนนะครับ ว่าตัวหลอดเนี้ยเขาสามารถ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ก็ใช้มิเตอร์วัดนะ หรือถ้าใครไม่มีนะครับ ก็ใช้ไฟสามโวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่ถ่านก็ได้นะ แล้วแต่ว่า สะดวกแบบไหน คือมันสามารถประยุกต์ใช้ได้หมดนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มิเตอร์อย่างเดียวนะ นะครับ ผมแต่อันนี้นะเคสของผมว่าผมมีมิเตอร์นะ ผมก็จะใช้มิเตอร์นะครับ บวกลบนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับว่ามันมีไฟขึ้นนะ เห็นไหมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มีไฟขึ้นอย่างนี้ใช้ได้นะครับ อ่าเราวัดอีกขั้วหนึ่งนะครับ วัดอีกหลอดหนึ่งนะ อ่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหม บวกกับลบนะครับ แสดงว่าสองหลอดนี้โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาถอดเปลี่ยนกันนะครับผมก็ไม่ได้ยากครับนะครับ อ่ะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยน หลอดกันนะครับผม ก็ใช้ที่หนีบนะ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อ่ะลืมครับถอดก่อนนะครับ โทษที นะครับ เดี๋ยวถอดตัวของ โคมออกมาก่อนนะครับ หลังโคมก็จะมีน็อตสี่ตัวนะไขออกมาเลยนะครับ ครับแล้วก็เราต้องทำการเปลี่ยนหลอดนี้นะนี่นะครับขั้วบวกอยู่ด้านขวามือนะนี่ครับตาม ตามบอร์ดที่เขาเขียนเลยนะครับ ทุกบอร์ดมันจะมีเขียนหมดนะครับ บวกลบนะแล้วก็ถอดตามนั้นนะครับ แล้วก็เอาที่หนีบเอาที่จับบอร์ดมาจับไว้ หรือถ้าไม่มีก็หาอะไรแข็งๆวางนะครับ ที่กันความร้อนพวกกระบงกระเบื้องก็ได้นะ ก็วางรองลงไปได้นะครับ นะครับ จากนั้นนะก็ เราก็ต้องใช้น้ำยาประสานนะครับ ป้ายป้ายบริเวณนะครับป้ายบริเวณที่มีตะกั่วอยู่นะ เดี๋ยวเราจะใช้ hot air ในการยกออกนะครับผมนะครับ เราเอาหัวแรงอาจจะเอาหัวแรงนะสะกิดไปก่อนครับเราก็เอาหัวแรงนะสะกิดไปนิดนึงให้มันตะกั่วมันละลายแบบนี้นะครับ ขึ้นเงาๆแล้วก็ ยกขึ้นนะครับผมจากนั้นนะ ผมก็ใช้ hot air นะครับ ในการเป่าออกนะครับ นะครับ hot air นะ การเป่าออกนะ นะครับ ปรับ ตอนนี้ผมปรับลมอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบนะ แล้วก็ความแรงอยู่ประมาณ แรงเบาจากเบาขึ้นมาประมาณเก้านาฬิกานะครับ ประมาณเบอร์สองนะ นิดเดียวนะ ไม่ต้องแรงมากนะครับผมนะครับหลอดเก่ามันจะเสียนะครับ เวลาเราเป่าออกนะครับ แต่ตอนที่เราใส่เราจะไม่ใช้ hot air นะ เราจะใช้ เอ่อหัวแรงในการถอดนะครับผม ใจเย็นๆนะครับ อ่ะหลุดแล้วนะครับ นี่ ครับหลุดแล้ว นี่ครับตัวหลอดนะครับ ด้านใต้อ่ะเขาจะมีตะกั่วอยู่นะครับเดี๋ยวผมพลิกให้ดู เนี่ยครับด้านใต้ตรงนี้นะจะมีตะกั่วอยู่นะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ขั้วตรงนี้นะที่มันหลุดมาเดี๋ยวเราย้ำนะครับ ตะกั่วกลับไปเหมือนเดิมนะ ย้ำตะกั่วใหม่เลยเพราะว่าตะกั่วมันด้านแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ใช้ เอ่อ ลวดซับตะกั่วนะครับ ดูดขึ้นมาเลยนะครับ นะครับ มันก็จะใส่แบบนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาหลอดใหม่นะใส่ไปได้เลยนะขั้วบวกจะอยู่ด้านนี้นะครับ ขวามือนะเราหันให้ตรงนะครับ นะครับ บวกก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ เราเล็งนิดนึงนะแล้วเราก็อ่ะเดี๋ยวผมจะพอกตะกั่วเข้าไปก่อนจะได้เชื่อมง่ายนะครับ ให้มันโตขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่ะแล้วผมวัดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ติดไปแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ติดไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมขั้วลบต่อนะครับ ขั้วลบก็เชื่อมไปได้เลยนะครับ ตอนเอาเข้าอ่ะมันง่ายนะ เพราะว่ามันเชื่อมแค่สองขาเองนะครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สายเมื่อกี้ที่หลุดนะครับ อ่ะอันนี้แดงนะครับ แดงก็คือบวกเนาะ เชื่อมกลับไปนะ แล้วก็ ดำก็คือลบนะครับ เชื่อมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ครับแค่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเทสดูว่าจะติดไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเสียบไฟนะ โอเคนะครับ ผมจะเสียบไฟนะครับ อันนี้บวกนะครับ จิ้มขั้วบวกนะ ปึ๊บ แล้วก็ จิ้มขั้วลบนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ สว่างจ้าเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ก็ประกอบกับเหมือนเดิมได้เลยนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับ แล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะ นะครับ ประกอบกลับก็เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เอาโคมมันนะ มาวางไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่ไปในตำแหน่งเดิมที่เขา เขาทำมานะ แค่นี้เอง มันจะลงร่องพอดีเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปดัดแปลงอะไร เราซื้อหลอดที่เป็นสเปคเดิมมานะครับ เนี่ย ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แบบนี้เนาะ นะครับ ประมาณนี้ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะ แค่นี้เองนะครับ อ่า มันเปลี่ยนถอดไม่ยากนะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีเครื่องมือพิเศษนิดนึงก็คือเป็น hot air นะ หรือว่าถ้าไม่มี hot air ก็อาจจะต้องใช้หัวแรงสองตัวแล้วช่วยกันงัดขึ้นมานะครับ อาจจะถอดตรงนั้นยากนิดนึงนะครับ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนแบบว่าไม่มี hot air แล้วกลัวนะครับ ก็ถอดตัวบอร์ดไปนะครับ บอร์ดเปล่าๆนะ แล้วก็เอาไปให้ร้านมือถือก็ได้ครับ เขาจะมี hot air นะ พวกเนี้ย ก็ให้เขาเป่าให้เขาคิดไม่แพงหรอกครับ ไม่น่าจะกี่สิบบาทนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ ผมจะเสียบแล้ว ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอีกดวงหนึ่งต่อนะครับ อ่านี่เป็นเตานะครับผมที่ผมถอดออกมาแล้วนะ อันนี้คือเป็นฝาเขานะครับ ฝาเขาจะครอบแบบอย่างนี้ไว้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย ครอบสไลด์อยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตสี่ตัวนะครับ นะครับ หนึ่งนะครับ สอง แล้วก็สาม แล้วก็สี่ตัวตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็ถอดน็อตสี่ตัวแค่นี้เองครับผมนะครับ นี้เดี๋ยวผมพักลงมาก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ตัวโคมก็คือเราใส่ไว้ตรงนี้นะ เขาจะมีสายมาทิ้งไว้ให้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ที่เราถอดออกมาซ่อมนะครับ นะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะ ใส่จากข้างนอกเข้ามานะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ประกบฝาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองเทสกันดูว่า จะสว่างขนาดไหนนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอามาใส่กลับเข้าไปนะ ก็สวมเข้าไปแบบนี้นะ นะครับ แล้วก็กดนะครับ เราพลิกให้มันตรงร่องก่อนนะ ให้เหล็กตรงนี้นะครับ มันตรงร่องตรงบ่านะครับ แล้วเราก็กด แค่นี้เองนะครับ อีกด้านนึงก็ทำเหมือนกันนะ นะครับ ใส่เข้าไปนะ อย่างนี้นะ ก็เล็งให้ตรงบ่านะครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะ นะครับ เราก็เอาแผ่นกระจกมาทาบ แล้วก็ไขน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะ เนี่ยครับ มีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ครับ ไขกลับไปที่เดิมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองเปิดเทสกันดูนะครับ นะครับ ติดสว่างเหมือนเดิมนะ ตอนแรกมันจะหลีๆแบบว่าแทบไม่สว่างเลยนะ นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วนะครับผม นะครับ ก็สรุปค่าใช้จ่ายนะ ที่หมดไปการซ่อมครั้งนี้ก็ประมาณหกบาทนะครับผม หลอดละประมาณสามบาทนะครับ ก็ลองดูนะครับหวังว่าพี่ๆที่เจอปัญหาคล้ายๆกับผมอย่างเงี้ยลองถอดออกมาเปลี่ยนกันเองได้นะครับผมนะครับก็ถูกไปเยอะนะครับแล้วก็ ฝากไว้สักคลิปนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ